เอาคลิปนี้กะพอดีว่าข้อยนี่สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในการดำรงชีวิตใช้ชีวิตหาของอยู่ของกินมื้อนี้นี่สิไปเอานางต้อพี่น้อง แต่พอดีว่ามันมีดราม่าข้อยก็เลยสิขอชี้แจง ในการดราม่าอยู่ภายในหลังคลิปเด้อพี่น้องเด้อแนวเลิกกะ มาฟังน้ำเดียว แต่ข้อยกะสิขอต่อลงในคลิปนี้เลยพี่น้องคลิปที่ตัดต่อแล้วนี่นะ เพราะว่าข้อยกะมีสบายใจนะเห็นดราม่าหลาย เขาเว้าแบบเจาะจงพิลึกพี่น้องเลย ก็มานี่มีเห็นหลักฐานไม่มีหลักฐานก็ยังมาเว้าแบบ ใส่หายเขาว่าแมนนะหาของกินกับข้าวพี่น้องเลยไม่ได้คอยซื้อดอกอยู่แถวนี้นะเข็นมีหาก็ไม่ได้กินนะ อันนี้สีมือพอเป็นสารเองได้เนี่ย
ชานกระต่ายชานคือ
สาร
ชานละใช้กบกะ
สารไว้ใช้ป่ะ
ไม่ใช้เลย
อ่า นะ พอสารพอได้ใช้ได้เพิ่นก็ได้ เป็นอยู่แต่คอยนี่สารมีเป็นเลยนี่ อันนี้ไส้กบพี่น้องไง นะนี่พี่น้องมาอยู่ได้ แต่ท่านี้นี่มาเฉพาะมงนี้นะ พอได้อยู่
ตัวแห้งตัวขาว
แม้มันก็ยังสวัดชีดสวัดชีดอยู่ กินหลายแบบแล้ว แบบนี้ยังไม่เคยกินจากเธอ
แม่กันดีเพื่อกายไปไกลมากตัว กัด
กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชม สบายดีตอนแรกๆพี่น้องไงตอนแรกมื้อนี้กะได้มาบ้านพี่นะ มาบ้านว่าจะมาจอบเบิ่งตอนเบิ่งป่าน้ำเขาพอก็พอดีว่า พอเพิ่นว่ามันมีลงแล้วมื้อนี้นะ พอดีว่าเฮ็ดตอนอยู่พุ่นละอยู่หน้าพุ เอาเธอละทางสี่พี่น้องเอ้ย ได้เธอละคู่ทางสี่เต็มเต็มป่านะส่งที่ค่อยขึ้นป่านะเพราะว่ามันมีฝนเด้ แต่มื้อนี้นี่มีลงนะ ป่ามีลง เนื่องจากน้ำมันเริ่มโหยได้แล้วนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตแถวบ้านนอกบ้านนาก็หากินหาอยู่หากินกันสิประมาณนี้แหละ หาของกินกับข้าวพี่น้องเอ้ยไม่ได้คอยซื้อดอกอยู่แถวนี้นะเข็นมีหาก็ไม่ได้กินนะ บางคนก็คอมเมนต์ว่า เฮ็ดคลิปหาอยู่หากินการล่าสร้างคอนเทนต์เพิ่นว่า กะที่จริงกะ มันมีแม้นการสร้างคอนเทนต์พี่น้องเอ้ย คือปกติเฮาก็หาของอยู่ของกินแบบนี้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็มันมีแต่ มันมีการถ่ายคลิปตื้มพี่น้องเอ้ย ก็ถ่ายเฮอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่มักรับชมในการล่าหาของอยู่ของกิน ได้เบิ่งแต่ บางท่านก็อาจจะมีมักนะมีมักก็มีเป็นเพ้อเลื่อนผ่านก็ได้ เอา เดี๋ยววันนี้กะมีได้ปลากะ เดี๋ยวตอนแรงๆว่าจะไปเอาต่อพี่น้อง เอาต่อที่คอยเห็นนั่นแหละแต่วิธีการเอากะ จูดเอาคือเก้านะเนื่องจาก คอยนี่มันมีมีสุดคือเว้าแหละแล้วก็มีหุ่จักบอนที่เยอะสั่ง แล้วก็ปีนี้ก็มันลาละเข็นสั่งหาหาช่องทางการสั่งได้กะ น่าจะหมดประโยชน์และปีนี้นะ ก็เลย มีได้หาบอนสั่งพี่น้องไง แล้วก็มี เอฟ ซี บางคนคอมเมนต์มาว่าสั่งทางรัชดา คือแถวบ้านคอยนี่จักสั่งอยู่เซอร์รัชดานี่นะ มันมีจักบอนส่งมีจักบอนสั่งซ้ำพี่น้องไง ยกเว้นตาแลนเข้าไปในเมืองผู้เธอเขาสั่งเฮ้อแล้วก็เส ขาแบบ ผ่านผ่านคนกลางกับว่าแม้นนะเฮ้อเขาสั่งมาเฮ้อ คือซุมคอยไปสั่งกองสั่งพี่เลยนี่กะ เขาก็น่าจะสั่งมาจากรัชดาและสั่งมาแต่ไทยแหละแต่ มันต้องได้แล่นเข้าไปในเมืองผู้พี่น้องไงแล่นเข้าไปในเมืองแล้วก็เฮ้อคนสั่งเฮ้อ แล้วก็เสขาเฮ้อเขาคือเว้าแหละ เพราะว่าสั่งเองไม่ได้แถวนี้นะมันเป็นเขตชนบทอยู่นะ ตอนนี้เวลากะห้าโมงกว่าๆแล้ว กำลังเกอเป็ดเกอไก่พอก็ได้อย่าเอาเป็ดไก่เฮาเคาะ ไอ้กินพ่อพ
ไอ้ปลา
แกงปลา แกงปลากินแรง
ปลากินแรง
เขาน้องสาวเมื่อละเขามันตา
มือละ
แกงปลาเซอร์มาโบบ
แกงปลาดุกมาโบก ปรุงให้มันเย็นก็จะกิน
ในเลอมีได้ปลาเลอบ่มือนี้นะปลา
ได้ได้น้อยนึงเหมือนนี้พอจะครึ่งกระตา
อ๋อ แต่หน่อยนึงเขิงกระตานี้ได้
ครึ่งกระตานี่นะ
โอ้กระตาใหญ่สำนี้ยังเขิงซื่อ
โอ้ว่านี่คือเต็มเต็มไม่ได้ดึงมาเลย
โอ้ถือจิ๊บบ่
ถือจิ๊บดึงมาเลยเต็มกระตา
แต่น้ำน้ำมันลงแล้วเนาะ
นี้ตั้งห้า ขาต้นหักสามขาฮะ
โอ้เกือบไปตอนกัน
โอ้ยเย่มาละ
นี่ อันนี้สีมือพอเป็นสารเองได้เนี่ย
ชานกระตาชานคือ
สาร
ชานละใช้กบกะ
สารไว้ใช้ป่ะ
ชานไว้ใช้อะไร
อ่า พอสารพอได้ใช้ได้เพิ่นก็ได้ เป็นอยู่แต่คอยนี่สารมีเป็นเลยนี่ อันนี้ไส้กบพี่น้องไง ไส้กบตุ้มกบ
เด็ดชื่อเลย
เข็นแดดๆแล้วเสื้อถืออยู่เพิ่นว่าได้อยู่ เฮาได้เทื่อละประมาณ สี่ห้าโตก็เต็มนะใส่กบนี่นะ เดี๋ยวเบิ่งของกินเพิ่นก่อนเพิ่นว่าปลาอยู่นี่ว่ะ อ๋อ ปลาดุกทั้งหมดได้ ปลาดุกหน้าพี่น้องไง พอดีว่า เพิ่นก็พอได้ของอยู่ของกินเพิ่นอยู่ผู้เดียวแต่ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอามือเฮ้อเขาแม่จันดีหลายเธออยู่ พอดีว่าทางเขาน้องสาวเพิ่นมาประจำช่วงที่ป่าลงนะ น้องสาวกับน้องเขยเพิ่นมาประจำอยู่พี่นะ เพิ่นยามสองสามมื้อละช่วงที่ค่อยขึ้นป่าพอดี ช่วงที่ฝนตกหนักๆนะพี่น้อง แต่อันนี้ก็ได้ยินข่าวว่ามีพายุเฮามาอีกอยู่ แต่ก็จักแนวเลยดอกจักสีฮอดเฮามีฮอดนะแต่ก็ที่แน่ๆก็ มื้อนี้ก็ ฝนยังตกเป็นโซงเป็นโซงอยู่
เป็นตะตุ้มไปเจ๊ตะน้ำตะหน้า
อย่าสาตุ้มบ่นะ
อืมตุ้มขัง
เราต่ออันนั้น
อืม ตุ้มขังปลา
นั่นแล้วเข้าหน้าพุ่นพอเกี่ยวแล้วพอ
หน้าพูดแล้วกี่ตีอยู่เลยนะเจ็ดแปดถือผม
เออเก็บไปเถอะพู
โอ้
สุกเลย
ลุกมาแล้ว
หาฝนตกเนาะเกี่ยวไม่ได้
กี่ไม่ได้ตก
อันนี้คอยจักต่ออย่าไป มัดที่เยอจุดต่อนะ พอเพิ่นอยู่ในพี่เพิ่นจักต่ออันอยู่สารตุ้มเสื้อป่าข้างป่า ได้เวลาออกไปเอาต่อก็พี่น้องเลยนะ ขี้เยอะก็ได้ พอดีว่าถ้าให้มันมืดนะ ตอนกลางเว้นไม่กล้าเอา ก็เลยออกไปเอาตอนมืด มาเอามื้อนี้นี่ เอาห้างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย กกไม้มันกะยังมืนอยู่ ยังมีแห้งคักได้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก เห็นว่าเสื้อเยอะปลาผัดอีกจักหน่อยมันก็หางแล้วนะ ก็เลยเอาซิเพราะว่ามันยี่ห้อฤดูที่ต่อมันยามะแล้วนะ นี่แหละต้นไม้ที่มันอยู่พี่น้อง คือเห็นแต่กับมือนั้นนะหลายมือเลย นี่แหละพี่น้อง ไม้ที่เขาจะจูดนะ มันสมัย แต่จูดมีถึงได้ต้องได้ขึ้นจูดอยู่ถึงพุ่ง จากที่ขึ้นได้มีได้ได้ จูดเอาพี่น้อง มีกายังโคมเสือ แม้มันชวซีชวซีอยู่ ต่อก็เจ้าว่าอยู่ห่างแล้วก็ไปจักดอก ต่อกะสรุปเอาได้นะนะนี่พี่น้องมาอยู่ได้ แต่ท่านี้มาเฉพาะมงนี้นะ พอได้อยู่
ตัวแห้งตัวขาว
แม้มันก็ยังสวัดชีดสวัดชีดอยู่ พอดีว่ามาจูดต่อกะมาสองคนก็พอได้ พอดีว่าไม้มันมืนสูงแดดพี่น้อง พอเพิ่นก็เลยมาเป็นครู ต่อก็ดีแต่เอาไว้นะ มีทานทอดก็มี เข็นเอาซากว่านี้น่าจะห่างเบิ่งตรง จากจักโมงแล้วตอนนี้ก็ได้ น่าจะดึกเติบเลยเขาแม่จันดีเขาจันดีก็น่าจะกินข้าวแล้ว พอดีว่าตอกอะ เดี๋ยวสิปั่นเดียวก็พอพอเพิ่นเอาเพิ่นว่าพอแต่อ้อกลุ่มปะเพิ่นผู้เดียวก็พอแล้วเพิ่นว่าเพราะว่าพออยู่เฮิรนที่อยู่ผู้เดียว เพิ่นเอาทานนี้นะคือเพิ่นทานนี้ มะ ถือว่ามะสุดแล้วทานนี้นะ น่าจะได้ พอกินอยู่ดอก ทาน ตัวนั้นกะมีอยู่ทานหนึ่งที่มันมะแห้งนะ กับทรงนี้มีของของอยู่ของกินหลายอยู่ทรงนี้มันมีปลามีปูมีปลา ก่อนอื่นกะกินข้าวก่อนได้จังมื้อได้ คือเยอะแกงปลาพอแกงปลา
จะได้ไหม
กินได้ปะ
เอา
กินข้าวอยู่เฮิรนนี่ก่อนกินข้าวน้ำพอจังมื้อ อันนี้กะอู้ลูกน้องสาวนะเพิ่นมาพอเพิ่นเอ็ดอู้เฮ้อสารอู้เฮ้อ อาหารยามแลง แกงปลาดุกเซอร์กับมาโบบมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว แลงน้ำเดียวปะนี่
แล้วเราทำยังไงต่อดีครับสารวัตร ได้เวลา เปิดโหมดล่าพวกมันอีกครั้ง
จากโต๊ะปลาดุก ที่ห้าโต๊ะนี่ครับ
อืม
แกงนี่นะ
ทำได้น้อยคุณยังทำไม่ได้
กินข้าวกินน้ำยาแล้วก็เดินทางกลับก็มานี้นะ เดินทางมาฮอดเทิดเลยทางน้องจะดีก็ยังมีนอนนะมาแกต่อพี่น้องจะดี เพื่อเอ็ดคือตาโม่มีเห็นหงก็ได้ <laughs> คือตานกเขาในวันนี้ <laughs> สบายดีลูก
จะ
สบายดีปะลุง
ดู
โอ้เห็นซ้อเจ้ายังไม่ดีคักบ่นะยังไม่พอเกตอยู่
ดี
ดีแล้วยังพอเกต
โอ้ ขากล้องเจ้าก็เป็นไหมนี่
โยคอยถอดน็อตออกไม่ได้ <laughs> ขามันหัก ถอดน็อตออกไม่ได้ค่อยมัดเอา
ดี
ค่อยขออย่างกะตี้จะได้
หน่อยก็รู้
โย ไปโรงเรียนได้ยักโตละไปหลายอาทิตย์ละ มาหน่อย มันก็ดี
มา ต่อ
ก็ดี มันมีแม่บอกไม่มีบอก มีอ้อสามน้องจะดีเบิ่งคอยดึงออก อืมแม่มันมาหน่อย <laughs> ต่อกับผู้ดีว่าอย่าเฮอพอเพิ่นหลายกะเพิ่นเอาซ้ำนั้นนะเพิ่นเว้าเอามือเอ็ดกินโลด เพิ่นเอาแต่ท่านหนึ่ง พอกินแล้วเพิ่นเว้า แม่มันก็ตีนอยู่หน่อย แม่อ่อน
มามาพี่ ยูเซอร์
มีอันนั้นสมมติจะดี มีมีอันชื่อ มาอยู่ได้ต่อนี่ก็ได้ น้องจะดีกินข้าวแล้วป่ะน้องจะดี
กิน
กินข้าวแรงละ
กิน
กินพี่แล้วนะ
กินส้ม
กินส้มหมู เออ กินส้มหมูป้า เป็นแล้วป่ะน้องจะดีคือว่าหากระเฮ็ดนี่
เป็นอะไร
เป็นลา
สบายดี เห็นหน้าแม่น้องจีดีเดี๋ยวนี้ <laughs> ลมกับอาย
อาสามออกมาจะดี
แม่นมาซ้ำ <laughs> แม่มาปิด มาเจอเนาะมาวันนี้นะ
อืม
ต่อห้างอันนึงห้างนึงนะบ่
อืมห้างนั้นไม่ได้เอา
ห้างที่เฮาเห็นนะ
มันน้อยห้างนั้นมันน้อยก็ไม้มือ อย่า เอาห้าง
ตัวกระแดบนะบ่น้อยนะ
อืม อันนี้ห้างตัวเร็วเห็นนะ
อืม <laughs> ขาดอีกแล้ว หนึ่งเนาะคือหาก่อนะนี่นะ นี่
หนึ่งแซ่ตู้ก็ได้แซ่ตู้ก็คือ อันนั้นคือเดียวคุกคือเดียวแซ่ตู้เย็นเมื่อเช้าจังแกะ นะแกะแล้วละ ได้หลายเติบพี่น้องนี่ แต่เฮาสิซื้อตู้ไว้นะยังไม่ได้เฮ็ดกินแล้วตอนนี้นะเพราะว่าพาเดียวกินข้าวอิ่มมาแล้ว นี่ก็เริ่มดึกพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ค่อยกะสิได้ขอตัวไปหาอาบน้ำอาบในแล้วก็สิได้หาพักผ่อนก่อนเดี๋ยวมื้อเช้าพบพ้อกันใหม่อีกเทื่อนึงนะ สบายดีตอนเช้าน้องจันดี
ปะลุง
อันนั้นบ่สบายดีนะ
สบายดีปะลุง
น่ากินเถอะ
กินพี่แล้วแต่เช้าก็ได้
กินชม
กินส้มปิ้งส้มน้องจันดีกินนะ ส้มแล้วบ่
ชม
ส้มละ โอ้ซิมส้มน้ำน้องจันดีแซ่บเจ็บเจอพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บละ
เป็นละ
เป็นแล้วแม่จันดี
<laughs>
แม่จันดีมีล้างห้องหน้าแม่จันดีนี่
ไม่เคยล้างหน้าแต่เช้าสายนะ
แม่นางต่อนี่กะเดียว เฮาสิเฮ็ดเมนูอ๋อเอานะ พี่แม่นเลย
อ๋อเอาบ่ ทอด
เดี๋ยวต่อนี้สิเฮ็ดเมนูทอดกินลองเบิ่งพี่น้อง
ทอดกรอบบ่
ทอดเสิร์ฟน้ำมันจักหน่อย เสิร์ฟน้ำมันน้อยๆเอานะเอ็ดแบบโคคล้ายๆโคแหละ กินกับแจ่วลองเบิ่งก่อน แนวอื่นก็กินหมดแล้วเด้น้องแม่จันดีเนาะ
มา กินหมดครบเมนูนึ่งก็กินแล้ว
เอ็ดเผื่อน้องจันดี
กินข้าว
ปิ้งต่ออีกละ เยอะกินปิ้งต่อกะ
เอากองไปได้
ปิ้งสองอันนะพ่อ
เออปิ้งให้อันเลย
เออค่อยปรุงก่อน เดี๋ยวกระเทศนะเดี๋ยวแตงโน่นี่เอาไปโคพี่น้องไง โคต่อมึงดูคอยก็จะกินแป้งทั้งหมดนะน้องจะดีจะกินแป้ง โอ้ยเอาส้มนี่น้องจะดีปิ้งนะ ปลายซ้อนพ่อน้องแม่จะดีเนาะ ตามเซฟนะ อย่ามันเป็นกิน เกลือนี่คือเป๊ะเนาะ คนหลายกระแตะ พ่อก็น้องจะดี ที่ค้างกระทะ ตั้งกระทะลงไป กี่ละ อ๋อก่อนเดี๋ยวก่อน เอาน้ำมันหมูว่าแม่จะดี น้ำมันกุ๊ก ใส่ไม่เยอะทางคือน้ำมันเดือดก่อน นั่นเดือดได้น้อยหนึ่งพี่น้องน้ำมันกันเซอร์วิไลได้ที่นั่นเดือดกันเนื่องจาก ไฟมีจะลุกไปเลยนะ ทางนี้ยำก็ต้อยก็ต้อยเลย
กินส้มแซ่บ
ชมป่า
เชียงหมูป้า
ชมหิงไผ่
พอดีแซ่บ
น้ำมันยังมีเดือดไปเลยนะ คือยังไม่เคยกินจากเธอได้ทอดกินกับพี่น้องเลย ทอดนางตอนลองเบิ่งเธอแรกอันนี้นะคิดเยอะนะ เพราะว่ามกก็กินแล้วโคหล่นก็กินแล้ว หล่นแกงก็ได้ ก็เลย ลองทอดแบบนี้ตำแจ่วจำเบิ่งนะ โคต่อตำแจ่วจำ แต่เสื้อน้ำมันน้อยนึงเห็นว่าเสื้อมีเสื้อน้ำมันผัด ยามันหมุนติดกระทะพี่น้องไง ยืนขี้
โอ้ยสมมาสุกเลย ส้มสุกแล้ว เบิ้งเอาไม้เส้น
ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
บ่ได้ป้าย
บ่ได้ป้าย วันไปเลย วันเพิ่นคือมีได้ไป
วันพี่เดเววันเพิก วันเสาร์
วันเสาร์ มื้ออื่นไปบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นไม่ได้ไป
มื้ออื่นก็มีไป วันเพิ่นมื้ออื่น
วัน วัน
ฮะ
วัน วันศุกร์
วันศุกร์มื้ออื่นนะ มื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นวันศุกร์
มีแมนคอยเอ็กซิโดเจ้าพอจะดี
วันอาทิตย์ หยุด อ่าเห็นบ่
เห็นบ่ในการนั้นเห็นบ่ เห็นบ่
มันประดำโบ่งนะการมันนั้นเปิด
อ้าวแม่จะดี เพิ่นแม่จะดีเพิ่นตำแจ่วสู่กิน ตำ
แซ่บบ่
ตำแซ่บๆเด้อแม่จะดี ตำหวานๆเด้อตำแจ่วนะ
หวานอยู่แล้ว ปีมันน้อยโพดคอยตัก
หอมเนาะตับเสเบอร์ผัก
ว่าดอกถ้าตามของคนแล้ว
เนาะ ลาวเบอร์ผักสุดละหอมแล้ว นั่งต่อพี่น้องเอ้ยกินแนวใหม่มื้อนี้นะ กินหลายแบบแล้ว แบบนี้ยังไม่เคยกินจากเธอ เดี๋ยวโคมันแห้งๆพุ่นละ
ไปหาแล้วก็มา
เรียบร้อย แจ่วเรียบร้อย
ส่งขาดเข้า
ส่ง
โอ้ยสุกเรียบร้อยน้องจะดี
อุ้ยอุ้ย สุกแล้ววะ
สุกแล้ว อืม พี่น้อง หาจานมาน้องจะดี
แม่กันดีเพื่อกายไปไกลมากจัว เป็นกัก กักโทย จะลง
เอ้ย
นี่
ของกินกะพร้อมพี่น้องเลย นี่ ส่วนปลาลุงกินน้ำน้องจันดี
ลงมากินแค่
เบ้าเพื่อคอยกันเลย
ไอ้ลงมากินแค่เลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวน้ำเดียว
บ้านเท่า
นี่
บ้าน
ของกิน
บ้านไทยเขาเอา
ชุดยอดแล้วนี่
เจ้าไพ่ ไปกับเอิญเจ้าไพ่นี่
ทางแม่จันดีปิ้งส้มมากินตื้มอยู่นะ ส้มส้มหมูพี่น้องแล้วแม่จันดีถ้าส้มหมูป้าวะ
เจ้า
ครับผม
เขาก็จะมี ไม่ใจเอ็ดมันแซ่บ ไม่จะดีเอ็ดเนี่ยแซ่บอะไรอร่อย
แม่จันดีเอ็นแซ่บ
ไว้พิไป ขอโทษขออภัยเด้อ
แซ่บอยู่บ่ยุบมับยุบมับ แซ่บ
ไม่ใช่
มีแซ่บ <laughs> มีแซ่บเพิ่นกินมีหญ้าเลย มีแซ่บอิ่มแล้วเพิ่นว่าตอนเช้าน่ะมดชมหมูครึ่งห่อละ
น้องจันดี
นี่ทางนี้แกะส้ม ส้มหมูกะเหลืออยู่นี่แหละประมาณหกเจ็ดห่อเอาไม่ละจ้ะ
เอามาเบิ่งจะกินจะซื้อ
เบิ่งเขากิน แซ่บแล้วก็กินจ้ะ
ยกสีมือพระเจ้าเอ็ดดอกแม่ เรียนสีมือเอ็ด
ชมเนี่ยแซ่บ
อืม
วันนี้เป็นเจ็ดชมเลย
ไปชมแล้ว ชมเอาตู้แล้ว พอดีอะ เจอข้าวนะชมไป พอดีแล้วพอเอาตู้เย็นแล้ว ยังมันชมกว่านี้ กินหลายๆได้ไหมจะดีเอ้ยกินเฮิร์ตตุ้ยได้ จ่อยลาย มีงามเนาะจะดีเนาะ แม่นบ่จะดี ฮะ จะดี แม่นหรือมีแมนจ่อยลายมีงาม
แม่
มีแมน
จ้อยละหลาย
เอาโอเคพี่น้องหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มนี่ก็ สิได้หา ไปแนวใหม่นะหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอท้ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เลยขอบมกขอบใจหลายสำหรับการติดตามหรือว่ารับชมเอาอยู่ดีมีแฮงเมิดทุกๆท่าน เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่บายน้องจุดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาพอดีว่าค่อยลงคลิปโตที่ค่อยได้หมูไปกะมีดราม่าเข้ามาหลายแห้งพี่น้อง เนื่องจากมี อันผู้ที่ไปกล่าวหาค่อยนะว่า ค่อยเอาหมูเพิ่นไป ที่จริงหมูมันกะคนละโตนะมันมีแมน โตที่เพิ่นเว้านั่นนะโตที่เพิ่นเว้านั้นเพิ่น ยิงถือกลมันพี่น้องน่าจะก้นนะค่อยกะไป ได้ไปนำน้ำเพิ่นแท้แต่ พอค่อยไปนำน้อยนึงค่อยกะย่าเพราะว่ามันเฮาปลาสะพันนะ แล้วล่ะเพิ่นกลับมาเพิ่นเมื่อเพิ่นเมื่อบ้านนะเพิ่นเว้าตามที่เพิ่นเว้านะเพิ่นกะน่าจะเมื่อบ้านอหลีแหละเพราะว่ามื้อที่ค่อยได้หมูนะค่อยกะย่างกายไปหั่นนะย่างกายไปที่พักสุเพิ่นหั่นแต่ ความไปหาหมูอีกฝั่งนึงแต่มันกะเจอหมูสองเธอไปมื้อนั้นนะเธอแรกมันอยู่ต้นมะกะบกพี่น้อง แล้วก็มีได้พอค่อยย่างมาตั้งพีแล้ว มันเจอพอดีนะหมูนะมันกำลังย่างทีแรกนะค่อยเว้าโง่ควายชาวบ้านเห็นแต่ขากระโพกมันลุยๆๆๆไป ข้อยก็เลยไม่ได้จัดแต่ ค่อยเฮาไปเบิ่งคักๆแล้วมันกึกไปแล้วล่ะ พอดีว่ามันกึกไปแล้วมันซึ้งมันซึ้งแล้วก็ค่อยจัดไปแล้วก็เฮาแถวข้อพี่น้องแถวข้อแล้วก็ขี้แร้แดงนะอยู่กับเฟาะบาดเดียวมีปลายเสื้อเลยนะ คือค่อยกะเต็มเสื้อหมู เรียบร้อยแล้วนะไม่ได้หาเนื้อน้อยโดยเฉพาะนะบาทเดียวจอดไม่ได้หลายบาทอีกแล้วก็ ตอนที่ค่อยเฮาไปถ่ายนะก็คือ ค่อยถ่ายยาวได้ทีจริงนะสามนาทีผู้พี่น้องแต่ค่อยตัดออกทรงที่หมูมันดิ้นมันติ่งอยู่นะ ค่อยตัดออกไป ค่อยตัดออกมีเฮือมันเห็นซอสนั้นเนื่องจากค่อยจะลงกับยานมัน ผิดกฎพี่น้องผิดกฎอัน ของอันนี้แหละ ค่อยก็เลยไม่ได้ลงเห็นว่าเสื้อลงไปกะยานซองมีปัญหานะก็เลยตัดออก แล้วก็ พอดีว่าค่อยกลับมาบ้านบัดนี้ค่อยกลับมาบ้านล่ะ มื้อวานนี้นะค่อยอย่าไปถ่ายคลิปพี่น้อง อย่าไปถ่ายห้างต่อและแล้วค่อย โฟร์แมตออกหมดเลย อ่าซอสที่ ค่อยถ่ายหมูนะตอนที่ค่อยได้นะ แต่พอดีว่าเหลือเหลือน้อยๆเหลือซอสที่ อัน ค่อยตัดไว้นะนะค่อยตัดที่ค่อยลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่นะ คือซอสนั้นนะค่อยตัดแยกออกมาจากคลิปยาว แล้วค่อยมาลงคลิปสั้น คลิปสั้นมันกะหมูยังตีงอยู่พี่น้องยังตีงอยู่น้อยเดียวเพราะว่าโซนหลังนี่โซนที่ตีงหึงๆนะค่อยตัดออกค่อยมีกาลงทีแรกนะนะแต่มันก็ยังเหลือเหลือเท่านั้นเลยเพราะว่า คลิปยาวนะ ค่อยอย่าไปถ่ายอีกละ แม่มค่อยโซหลายแล้วค่อยมันจะเต็มแล้วค่อยลบออกนะ ค่อยลบออกคลิปทั้งหมดนะซอตทั้งหมดนะมันก็เลยเหลือเฉพาะที่ลงเฮอเบิ่งนั่นแหละแล้วแต่ พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านสิตัดสินว่าสิเป็นแนวเลิกก็ได้ ข้อยกะมีมี แนวเฮอเบิ่งหลายกว่าหันนะเป็นคนร้อยอยู่แล้วนะเห็นว่าเซอร์มีแม่นของผู้เจ้าค่อยมีเอาหาที่จริงมันกะ มีสมโคนนะมีสมโคนสิก้าวหาเดียวว่า เอาผู้นั้นเอาผู้นี้เอา เพราะว่า มันอยู่ป่าแล้วก็อีกอย่างกะ ไม่ได้เห็นความจริงไม่ได้เห็นกับตาพี่น้อง ที่จริงเขียนว่าเซอร์หมู่ที่เพิ่นจัดไปนะที่เพิ่นยิงไปนะ เขียนว่าเซอร์ได้มันต้องแข่งกระด้างแล้วเพราะว่าแต่ตอนกลางคืนพุ้นแต่ค่อยไปหารัดนี่ตอนเช้าพี่น้องตอนเช้าละ พอดีว่า ค่อยไปกันตอนค่อยจัดไปแล้วก็มีหมูตีนอยู่ที่ค่อยลงเฮาเบิ่งกันแหละตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอ้า ก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิ พิจารณานะสำหรับผู้ที่ติดตามหรือว่า ยังรับส้มเป็นกำลังใจกะข้อยกะขอบมกขอบเจอหลายข้อยกะสิมาเว้าซ้ำนี้นะเพราะว่าข้อยนี่บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะว่าข้อยบ่ได้เอานะ